โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ เจี๊ยบจะมาสอนวิธีการใส่ตะกรุดนะคะพร้อมวิธีวัดพี่ๆคนไหนที่มีตะกรุดหรือผ้ายันแบบนี้นะคะ สามารถทำตามกันได้เลย อย่างแรกนะคะ ถ้าใครมีเป็นผ้ายัน เจี๊ยบแนะนำวิธีการ พับนิดนึง เราพับเล็กๆนะคะ พับเล็กๆแบบนี้เลย อย่างแรกนะคะ วัดแนวยาวก่อนนะคะ อันนี้คือ7เซนนะคะ ที่รักขาเห็นไหมเอ่ยนะอันนี้7เซน มาดูความกว้างจริงๆนะคะ ถ้าคุณพี่จะมีเป็นตัวตะกรุดอยู่แล้ว แล้วก็วัดนี้เลยกี่มิล อันนี้9มิล ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าเพียงถ่ายภาพก็ได้หรือว่าจดไปหาแอดมินได้เลย ถ้าใครอยากได้กรอบแบบพอดีก็สามารถทักหาเราได้เลยนะคะ ความยาวเท่าไหร่ก็ทักหาแอดมินได้ ไม่ต้องไปตัดเองนะคะ ที่รักขาของเรามีบริการให้ลูกค้าก็จะได้แบบพอดีพอดีเลย ต่อมานะคะมาดูวิธีการใส่กันบ้าง วิธีการใส่ก็ไม่ยากพี่ๆขาเรามีตัวตะกรุดแล้วใช่ไหม เราก็ใส่ตัวหลอดตะกรุดได้เลย ของเรามียางแดงมาเผื่อมาให้คุณพี่ๆด้วยนะคะ แต่ว่าเจี๊ยบจะใส่วิธีง่ายๆให้ดู จะได้ประมาณนี้ สามารถตัดยางแดงนะคะ แล้วก็ลองบนล่างได้เลย เจี๊ยบใส่ให้ดูคร่าวๆ นี่ยางแดงของเรา แค่นั้นยังไม่พอนะคะ เรายังมีแถมห่วงกลมฟรีด้วยเราใส่กันหน่อย ใส่แล้วก็จะสวยประมาณนี้เลย